น้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่เป็นพื้นฐานนะครับ เขาจะผสมเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาค่าออกเทน เก้าสิบเอ็ด มาก็ได้ เอาค่าออกเทน เก้าสิบห้า มาก็ได้ แล้วก็จับผสมกับเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราก็จะได้แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด หรือแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ต่อไปครับ อัตราส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมาหน่อย เขาจะเอาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า มาผสมกับเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็จะเรียกน้ำมันชนิดนี้ว่า E ยี่สิบ และอัตราส่วนผสมที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือแก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า ครับ เขาเอาน้ำมัน ออกเทน เก้าสิบห้า เนี่ยครับ มาผสมกับเอทานอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเบนซิน pure เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งการที่ E เยอะขึ้นหรือเอทานอลเยอะขึ้นเนี่ยครับ มันก็จะต้องการรองรับของเครื่องยนต์ที่มากขึ้นไปเหมือนกันครับ